สวัสดีค่ะท่านผู้รักสุขภาพที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันครูแจง แข็งแรงอ่อนเยาว์ในวัย 65 ปี วันนี้มีเคล็ดลับศาสตร์ชี่กง มาแก้อาการ หลังงอ ไหล่ห่อ หน้ายื่น ซึ่งทำให้เสียบุคลิกนะคะท่าน เกิดจากการ เล่นมือถือนานๆ หรือว่า ใช้อิริยาบถที่ผิดท่าผิดทางค่ะท่าน เราก่อนอื่น มันเกิดจาก ไหล่คอบ่าไหล่ของเรานะคะ แล้วก็โดยเฉพาะหลังส่วนบนของเราค่ะท่าน เพราะฉะนั้น เราก็มาคลายไหล่ของเราด้วยวิธีการง่ายๆนะคะท่าน ท่านก็ใช้หลังมือค่ะท่านลูดข้างตัวของท่านมานะคะ แล้วก็เอาหลังมือชนกันค่ะท่าน อันนี้เป็นการ คลายไหล่วอร์มก่อนนะคะท่าน เช่นนี้ท่านทำหลายๆครั้งท่านก็จะรู้สึกผ่อนคลายไหล่ทางท่านมากขึ้นนะคะ แล้วก็ท่านก็ใช้นิ้วนะคะ รวมกันเป็นหนึ่งเดียว เอามาวางไว้ที่ไหล่นะคะ แล้วก็เอาไหล่มาชนกัน แล้วก็วาดวงกลมนะคะ ก็จะทำให้ไหล่ของท่าน ผ่อนคลายมากขึ้นค่ะท่าน แล้วมาใช้วิธีง่ายๆ ยกไหล่ขึ้น คลายไหล่ลงพร้อมออกเสียงผ่อนคลาย หลายๆครั้งนะคะท่าน ยกไหล่ขึ้นแล้วก็คลายไหล่ลง ก็จะเป็นวิธีการผ่อนคลายไหล่ ส่วนการผ่อนคลายหลังนะคะ ครูแจงก็ขอแนะนำท่าง่ายๆ แยกขากว้าง2ช่วงไหล่นะคะ แล้วก็ทำท่าซูโม่เซ็กซี่ค่ะท่านคะ และท่านก็จะทำให้คอของท่านเนี่ยผ่อนคลาย ท่านมองไปทางด้านหลังนะคะท่าน ท่านจะผ่อนคลายสบายมากเลยในท่าซูโม่เซ็กซี่นะคะท่าน ครูแจงขออนุญาตทำด้านข้างให้ท่านดูค่ะท่าน นะคะ ท่านก็บิด ไปทางซ้ายทางขวานะคะท่าน และท่านจะยิ่งผ่อนคลายมากขึ้น ถ้าหากท่าซูโม่เซ็กซี่นี้นะคะ ท่านจะทำแบบลื่นไหลไปนะคะ ท่านก็จะผ่อนคลายทั้งไหล่ทั้งคอ ทั้งแกนกระดูกของท่านทั้งตัวเลยนะคะ ท่านทำวิธีผ่อนคลายง่ายๆอย่างนี้ก่อน จากนั้นเรามาเริ่มต่อไปก็จะเป็นอีก4ท่าที่จะทำให้หลังไหล่และ คอของเราแข็งแรงขึ้นนะคะ ท่าแรกเลยนะคะก็คือท่า หมอกและสายน้ำไหลค่ะยืนแยกขาหนึ่งช่วงไหล่นะคะท่าน แล้วท่านก็ถูมือให้เกิดความร้อนเพื่อเปิดจุดเหล่ากงที่กลางฝ่ามือนะคะแล้วก็กอบรวบพลังชี่ดีๆขึ้นมาค่ะท่าน กอบรวบพลังชี่ดีๆพอถึงระดับอกแล้วนะคะท่านก็พลิกฝ่ามือแล้วก็ดันขึ้นไปค่ะท่านหายใจเข้าตลอดนะคะท่าน ค้างไว้สักครู่หนึ่งค่ะแล้วก็หายใจออก แล้วก็ เช่นกันนะคะหายใจเข้า เอาฝ่ามือชนกันหน้าตรงนะคะแล้วก็เหยียดแขนออกไปคล้ายๆท่าจราจรห้ามรถนะคะ ท่านจะได้ผลดีเมื่อท่านง้างแขนออกไปทางด้านหลังนะคะครูแจงให้ท่านดูทางด้านหลังท่านง้างไปเช่นเนี้ยตอนที่ท่านง้างอยู่เนี่ยท่านจะได้รับประโยชน์มากนะคะท่าน แล้วก็หายใจออก นะคะอันนี้ท่าที่หนึ่ง ท่า หมอกและสายน้ำไหลนะคะหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าท่านก็มองมือของท่านนะคะหายใจออกมองตรงแล้วก็ง้างไปข้างหลัง หายใจเข้าอยู่นะคะโทษค่ะและหายใจออกลดมือลง นะคะส่วนท่าที่สองนะคะชื่อมังกรสวรรค์ ผินพักค่ะท่าน เราก็ ทำท่าย่อเข่าลงมานะคะแล้วก็ยกมืองอนะคะอย่างนี้ครูแจงทำท่าด้านข้างให้ดูนะคะ และหลังจากนั้นท่านก็ส่งมืออันนี้หายใจเข้าตลอดนะคะส่งมือไปทางด้านหลังพร้อมยืดเข่า แล้วก็หันไปทางซ้ายบิด นิ้ว มือนิ้วโป้งไปด้านหลังนะคะมองไปทางนิ้วโป้ง หายใจออก หายใจเข้าก็กลับมานะคะหน้าตรง ก้มเล็กน้อยแล้วก็หายใจออก ส่งมือไปด้านหลังนะคะมากกว่าลำตัวแล้วก็พลิกออกเช่นนี้ค่ะท่าน ครูแจงทำให้ดูอีกครั้งทางด้านหน้านะคะหายใจเข้า ส่งมือไปด้านหลัง แล้วก็พลิกมือพร้อมหายใจออก มังกรสวรรค์ผินพักนะคะท่านหายใจเข้าส่งมือไปทางด้านหลังพร้อมปิดตัว หายใจออกนะคะ ต่อไป ท่าที่3นะคะชื่อท่าฝ่าพลังคลื่นลมค่ะท่านเป็นท่าจากพลังทู่หน้าค่ะ นะคะหายใจเข้า หายใจเข้านะคะแล้วก็เอนหลังไปท่านี้แนะนำให้หายใจออกทางปากนะคะหายใจเข้าหายใจออก หายใจออกทางปากค่ะ ขับไอพิษไอโรคออกไปนะคะท่านหายใจเข้า หายใจเข้าลึกๆลึกๆและหายใจออกค่ะท่าน ฝ่าพลังคลื่นลมค่ะท่าน หายใจเข้า และเก็บพลัง ท่าต่อไปจะเป็นท่าเปิดประตูชีวิตนะคะท่านแยกขากว้างกว่าไหล่นะคะแยกขากว้างกว่าไหล่ประตูชีวิตอยู่ทางด้านหลังของท่านนะคะท่านก็ เคาะประตูชีวิตก่อนนะคะ แล้วก็ถู ถูเพื่อที่จะปลุกเขานะคะให้เขาตื่นขึ้นหลังท่านจะได้แข็งแรงนะคะท่านแยกขากว้างกว่าไหล่เสร็จแล้ว ท่านเอานิ้วโป้งเกี่ยวกัน แล้วท่านก็ทำเช่นที่ครูแจงทำนะคะยกมือขึ้นสูงแล้วก็หันไปทางซ้ายค่ะ หันไปทางซ้ายแล้วก็ เอนตัวไปค่ะเท่าที่ท่านทำได้อย่าให้บาดเจ็บนะคะ แล้วก็ก้มลงมา ค้างไว้ที่ทางฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็ย้ายมาค้างไว้ที่ทางฝั่งขวา แล้วก็ขึ้นทางฝั่งขวาค่ะ เอนตัวลงไปตามสภาพร่างกายนะคะหลังท่านจะแข็งแรงขึ้นค่ะท่านคะ และท่านก็ก้มตัวค้างท่าไว้ ที่ฝั่งขวาแป๊บหนึ่ง ก้มตัวนะคะทำให้ พลัง หลังของท่านเนี่ยไหลราบรื่นนะคะคราวนี้ ท่านลองทำแบบต่อเนื่องไปเลยนะคะแตะทางซ้ายย้ายไปทางขวา แล้วก็ยกขึ้นนะคะพลังดีๆก็จะไหลโฟลว์ทั่วร่างกายของท่านเลย นะคะ ท่านทำเช่นนี้ท่านจะรู้สึก หลังไหล่ของท่านคอของท่านก็จะมีกำลังมากขึ้นนะคะ จากนั้น สุดท้ายท่านก็มาเก็บพลัง ที่บริเวณไตทั้งสองข้างของท่านโดยการถูไตนะคะ ครูแจงก็หวังว่า เซตทั้งสี่ท่านั้นท่านจะมี กำลังหลังที่แข็งแรงขึ้นคอบ่าไหล่ที่ดีขึ้นและก็มีบุคลิกภาพที่สง่างามค่ะท่าน